Welcome to PUBG Mobile.
ที่ดูกด
พรุ่งนี้ตอนเย็นไปไหม
ไปอ่ะ
กดอยู่ไหนนี่
หนองคอง
กดปลูกต้นไม้เหรอ
ขุดย้ายให้แกเนี่ย พรุ่งนี้ตอนเย็น
มีผู้บ่าวคนใดก็ใส่เขาทุกคน
แกจะทำอะไรเอาแน่ๆนี่แกจะทำอะไรจะได้เตรียมคนไปดู
เกจะไปเลี้ยงอึ่ง
เรื่องอื่น
แม่เสียไปเลี้ยงยัง
We will be
เลี้ยงอึ่ง
ไม่ใช่ไม่ได้
taking off
บาสเลี้ยง
ถาม
soon.
อึ่ง
ไม่ได้ถามว่าเลี้ยงอึ่งหรือไม่เลี้ยงอึ่งแต่ถามว่าจะขุด
ใช่ป่ะ
ก็มึงถามกูว่าจะไปทำอะไร
ปอกอ่ะ จะขุดยังไงจะขุดปอกยังไง เอาปอกออกเหรอ
แม่พูเออไม่ก็คือแม่บอกว่าอะไรเอาสายยาง สายยางสอดเข้าไปแล้วก็งัดแค่นั้นเองแม่ก็บอก
Okay. Okay.
สายยางสอดเข้าไปแล้วก็งัด
เออกูก็ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรเพราะกูไม่ทำ
โอ้ย คนเดียวคนเดียวไม่พอหรอก
ก็แม่กูทำไง
โอ้ย มันมีขี้ดินอยู่ในนั้น มีขี้ดินอยู่ในนั้น แม่ก็เปิดน้ำสายยางไป ไปใส่น้ำ ไปใส่ดิน ดินมันนิ่ม พอดินมันนิ่มปึ๊บ แม่ก็เอาเสียมน่ะแซะแซะข้างล่าง แซะข้างล่างให้น้ำมันไหลออก
ฟังยัง
อืม
ดินเสร็จแล้ว
อืม
มันต้องผู้หนึ่งเอาเสียมงัดท่อไว้ อีกผู้หนึ่งดัน มันถึงจะออก มันต้องเฮ็ดสองคน
พออยู่กับดิน
สิเฮ็ดกับอีเบ้น อีเบ้นมันบ่เฮ็ดนำ
ปล่อยอยู่กับดินก็เปิดน้ำใส่แล้วแต่เบนซ์มันไม่ทำด้วยไม่ทำกับแม่ไม่ช่วยแม่ทำ
No no ขอ
เก็บขี้ดินไว้อยู่ในนั้น
แข็งกันเลย
แกเปิดน้ำใส่ให้ดินมันอ่อนอ่อนแล้วก็เสียมแซะแซะ
แกเขามันเป็นดินปลูกมะนาวอ่ะพี่แล้วดินมันอ่อนๆอ่ะเป็นขุยอ่ะ
แซะ ข้างล่าง
มันก็ปอกออก
ท่อแม่บ่ได้ฝัง แม่วางเฉยเฉยวางท่อ
เบนซ์ไม่ทำช่วยแม่ ขี้เกียจสันหลังยาวอย่างเงี้ย ทำได้แต่งานที่มีเงินอ่ะ
แล้วแต่นะบาส แล้วแต่นะ
งานไม่มีเงินไม่ค่อยทำ
มันสิมายาอันนั้นทีเดียว
แล้วแต่นะจะพูดอย่างเงี้ย
พูดให้ได้ พูดให้คิดอีก
มันเว้าว่า หนูอะเฮ็ดแต่งานที่มันมีเงินงานที่บ่มีเงินหนูบ่เฮ็ดดอกมันว่า
ที่บอกว่านี่ครับมีนี่
ได้ยินได้ยินหมดที่ตั้งใจพูดให้ได้ยินหมด
บ่ได้ว่า
อะไรจะแบ่งเบาภาระแม่หน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่แบ่งเบา
ตะกร้า
นอนทั้งวันไม่ได้นอนทำอะไร
มาก็บ่นะ
เนี่ยซื้อล้างไว้ก่อน โอ้ แบบซึก
Marked a location.
เอาไปกันหลายคนนี่ คนนี่แหละ
ว่าไปไหน
แล้วผม เอายกเลยยกยก
I got supplies.
พี่การเปลี่ยนชื่อวะ เปลี่ยนชื่อดีกว่า ไม่ได้บ้าง ลงหลับ
ไม่มีเลยพี่หมดแต่วันนั้นมีแต่น้ำมันหมูอยู่ในตู้เย็นอ่ะ ขวดเล็กหนึ่งอ่ะ ขวดไอ้350มีแต่น้ำมันหมู เก็บ น้ำมันหมูไว้ผัดไว้นี่ก็ดีนะ
จริงๆตอนนั้นมันก็ดีนะ
Head toward this point. Marked a location. Head toward this point.
ร้านด่วน กระตุก
รวมได้แล้วแยกพื้นที่เลย
ฟังเพลงได้ดีกัน PUBG เป็นอะไร เป็นตัวใส่พัดลม โอ้ลื่นปื๊ดเลยอ่ะโอ้โห ชอบใครพี่บาส
หืม
ชอบใคร
ชอบเองก็
เอ้ย
บาสใครยิง
ไม่รู้นะ
ไม่เอาเหรอสโคปหกเลยนะ
ไม่เอาไม่เอามีแล้ว โดดมาโดดน้ำมา
บอกให้ใครโดดน้ำไปเนี่ย
เออโดดน้ำ
เฮ้ยเธอมันน้ำมันแรง เธอน้ำแรง
ว่ายขึ้นดีๆ อ๋ออยู่ในวงอีก
ไอ้เหี้ย
กายได้เปรียบแล้วกาย
เบอร์สอง
มาร์กดิ
Watch out!
ได้เปรียบกาย
Watch out! Watch out! On my way!
เฮ้ยไกลไกลแม่งเกือบตายเลยบัสดูดิ
กายกับตาย บวกเลือดดิ
Watch out!
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว เหลือแค่สามตัวเดียวสู้ไม่ได้เลยเหรอวะ
ตรงไหนอะ
หาไม่เจอเหมือนกันวะ ไปทางไหน ใครได้ยิงวะ ไม่งแม่นชิบหายไอ้เหี้ยเนี่ย
โคตรสุดอ่ะผมบอกเลยสามคนนะไม่ยิงหมดเลยอ่ะ
พี่เห็นอยู่แม่งยิงโคตรแม่นอ่ะ ง่ายหงายท้องต่อหน้าพี่เลยเนี่ย
เนี่ยพี่ร้องทำไมยิงแบบแรกผมยิงเนี่ย
ถ้าทำไมกูได้ MVP อ่ะ
เดี๋ยวกูเล่น
โซนการเล่นไม่ใช่หรอ
คน พี่ดม มาพี่ดม